สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับ วันนี้ก็มาพบเจอพูดคุยกันอีกเช่นเคยนะครับแอดมินก็จะมีข่าวสารของอีหลาน้อยมาฝากพี่น้องอีกเช่นเคยนะครับซึ่งก็ไม่เป็นข่าวดราม่านะครับเพราะว่าแอดมินไม่ค่อยชอบข่าวดราม่าครับ เพราะช่องอื่นเข้าไปดราม่ากันหมดแล้วครับแอดมินไม่ชอบ แอดมินชอบใครเชียร์ใครแอดมินก็แจ้งข่าวสารการเดินทางไทม์ไลน์ของเขาแค่นั้นแหละครับที่ติดตาม แต่จะดราม่าเรื่องนู่นเรื่องนี้เรื่องปิดวงเรื่องอะไรนี่แอดมินไม่ถนัดครับ ครับวันที่เก้าวันนี้ ก็จะเป็นวันเดินทางนะครับ ส่วนวันที่สิบน้องก็จะเดินทางเข้าเขตกทมละครับก็คือปริมณฑลนี่แหละครับ วันที่สิบตลาดพารวยนะครับ ตลาดรวยทรัพย์นะครับขออภัย หลังเคหะบางพลีนะครับอำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการ ส่วนวันที่สิบเอ็ดนะครับ วัดเขาแก้วธรรมารามครับ ตำบลคลองเรืออำเภอชลบุรีครับพี่น้อง ก็ไปติดตามอีหลากันครับใครไก่ที่ไหนก็ไปที่นั่นนะครับ ส่วนวันที่สิบสองนะครับรอสถานที่อยู่ครับเป็นงานของป๋าช่วยพาม่วนนะครับ เอฟ ซี ก็ รอติดตามของเพจสาวน้อยนะครับ ซึ่งก็ต้องประกาศอยู่แล้วครับ เพราะว่าป๋าช่วยพาม่วนคงจะหาสถานที่ยังไม่ได้แหละครับ ครับข่าวของอีหลาน้อยเราก็จะได้เห็นนะครับช่วง นี้ก็น้องก็จะได้มีโอกาสอยู่บ้านของตัวเองซะส่วนใหญ่ครับ ก็คือได้พักผ่อนไปในตัว ก็มีเวลาไปซื้อของซื้อของ ของใช้ส่วนตัวแล้วครับพี่น้องตาม ส่วน หมอลำอีกคนหนึ่งนะครับ ที่ เป็นกระแสที่แรงไม่หยุดในช่วงนี้ก็คงจะเป็นแอนอรดีนะครับ ซึ่งงานของแอนอรดีนี่เยอะมากนะครับวันหนึ่งวิ่งสองงานนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นงานที่ว่า งานระดับจังหวัดนะครับ งานใหญ่ๆทั้งนั้นเลย แล้วก็จะเป็นงานในผับในคลับ ในบาร์ประมาณนี้แหละครับงานของแอนอรดีเพราะว่าแอนอรดีนี่สามารถ entertain entertain คนได้ดีนะครับก็จะ ก็พูดง่ายๆว่าสามารถเข้าเธคเข้าบาร์เข้าผับได้ เพราะว่า entertain คนเก่งใครไปดูก็สนุกครับส่วนวันนี้นะครับถ้าใครอยากติดตามแอนอรดีนะครับ ร้านวิดดอมครับซอยลาดพร้าวร้อยสิบ ร้อยยี่สิบสองนะครับ ใครที่เป็นแฟนของแอนอรดีนะครับเป็น เอฟ ซี แอนอรดีให้ไปติดตามได้ครับที่ร้านวิดดอมนะครับครับ ลาดพร้าวซอยยี่สิบสองนะครับ ส่วนวันที่สิบนะครับ เป็นงานใหญ่เลยครับของแอนอรดีงานกาชาด งานกาชาดอำเภอ บางบัวทองนะครับจังหวัดนนทบุรี ส่วนวันที่สิบเอ็ดนะครับ มหกรรมของกินนะครับ จังหวัดนนทบุรีอีกเช่นเคยครับนี่แหละครับงานของแอนอรดีส่วนใหญ่ก็จะเป็นงานที่ใหญ่ทั้งนั้นเลยครับ ซึ่ง เจ้าภาพก็เชื่อใจแล้วครับว่า คุณภาพการแสดง บอกว่าบอกเลยว่า เยี่ยมมากแล้วครับแอนอรดีในช่วงนี้ถือว่าพีคสุดๆครับ ใครที่เป็นแฟนหมอลำใจเกินร้อยก็ไปติดตามกันนะครับ อีกอย่างหนึ่งครับ ที่ ต้องมาพูดครับในเรื่องของข่าวสารทั่วไปนะครับ ในช่วงเวลานี้ครับ ก็คงจะเป็นปราสาทตาเมืองธมนะครับ ที่เป็นประเด็นไม่หยุดไม่หย่อนงานเขาภูมิธรรมไม่หยุดไม่หย่อนละครับไอ้เรื่องให้ถอยกันคนละ ห้ากิโลนี่ ซึ่ง ภูมิธรรมก็ออกมาพูดก็ไม่ค่อยเคลียร์เท่าไหร่นะครับ ก็บอกว่าให้ถอยเฉพาะบางจุดละจุดไหนล่ะครับ ก็พูดออกมาชัดๆไปเลยมันก็จะได้จบดราม่ากันไป ก็บอกว่า ก็ออกมาพูดว่า ปราสาทตาเมืองธมน่ะมันเป็นของไทยเราไม่ถอยเราถอยในจุดที่เป็นพื้นที่ทับซ้อนก็แค่นี้มันก็จบแหละครับ แต่ภูมิธรรมก็ออกมาพูด ท่านู่นท่านี่อ้อมไปอ้อมมามันก็ไม่จบแล้วครับมันก็เป็นดราม่ากันต่อไปอีกเนี่ย คน ส่วนใหญ่ก็มาตีประเด็นไปเรื่อง เป็นเรื่องการเมืองเรื่องนู่นเรื่องนี้ไปเรื่อยเปื่อยไปซึ่งแอดมินเองก็ฟังดูก็ไม่ค่อยเคลียร์อะไรนะครับ ก็ออกมาพูดชัดๆไปเลยสิครับว่าปราสาทตาเมืองธมเป็นของไทย เราไม่ถอยก็แค่นั้นมันก็จบแล้วครับพี่น้องก็เรื่องแค่นี้ ก็ ก็สมควรแล้วครับให้เขาด่าต่อไปครับพี่น้อง นี่แหละครับที่ข่าวสารที่เป็นประเด็นในกระแสในช่วงนี้ของการเมืองนะครับ ซึ่งไม่หยุดไม่หย่อนแล้วครับภูมิธรรมก็หลับไปเต็มๆแล้วครับพี่น้องเอ้ย ซึ่งพรรคเพื่อไทยมาเป็นรัฐบาลนี่คนส่วนใหญ่เขาก็ระหวาดหวาดระแวงอยู่แล้วนะครับในเรื่องนี้ มันเป็นเรื่องอ่อนไหว ของพรรคเพื่อไทยเลยครับ ซึ่ง พรรคเพื่อไทยก็น่าจะรู้ตัวนะครับว่าเรื่องนี้น่ะเขาจ้อง จะโจมตีอยู่ แต่ก็ยัง ออกมาพูดอะไรก็ไม่เคลียร์สักอย่างอย่างนี้ก็ดูต่อไปครับ สมัยหน้าคุณก็ลุ้นเอาเองแหละกันว่าคุณจะมาเป็นรัฐบาลได้ไหม ถ้ายังทำพฤติกรรมแบบนี้ครับพี่น้อง ครับอีกเรื่องหนึ่งก็ครับส่วนนี้ข่าวหนึ่งก็จะเป็นข่าวของแขกสองชาตินี่แหละครับ อินเดียกับ ปากีสถาน ซึ่งยังหาข้อยุติกันไม่ได้นะครับก็ยังจะโจมตีกันต่อไป แอดมินว่าก็คงจะเป็นงานยาวแล้วครับแต่จะลุกลามหรือไม่ลุกลามนั่นก็ต้องติดตามกันละครับเพราะล่าสุดหรอล่าสุดมาเนี่ย ทางฝั่ง ปากีสถานเนี่ยก็มีผู้เสียชีวิตไปแล้ว สามสิบถึงสี่สิบ คนนะครับจากการโจมตีของอินเดีย พวกแขกนี่ส่วนใหญ่เนี่ยเขาไม่ค่อยยอมกันง่ายๆนะครับ หลอก หลอกเขาก็ไม่พูดลำลีลำไรเหมือนกับไทยกับเขมรด้วยครับพี่น้อง เอาก็เอาเลยครับพวกนี้เขาไม่ลำไรหรอกแล้วก็จบยากด้วย ก็คือถ้าคนของกูตายคนของคุณก็ต้องตายเหมือนกันพี่น้องประมาณนี้นะครับ พวกแขกเขาประมาณนี้แหละ ครับทางด้านสหรัฐก็พยายามจะเข้ามาเคลียร์ไกล่เกลี่ยให้ลงตัวแต่ก็ยังไม่จบละครับก็คงจะเคลียร์ยากละครับเพราะต่างคนก็ต่างสรรหาอาวุธมากระหน่ำใส่กันขนาดนั้น ครับก็ต้องติดตามต่อไปว่า จะลุกลามไปถึงไหนครับเพราะว่ามันอยู่ในทวีปเอเชียของเรา แน่นอนว่าแน่นอนว่าต้องมีผลกระทบต่อประเทศไทยอยู่แล้วครับเพราะช่วงนี้ประเทศไทยก็เศรษฐกิจไม่ค่อยดี ต่างประเทศก็จ้องแต่จะทำสงครามกันครับพี่น้อง การจะไปค้าขายตะไคร้มันก็ค้าขายลำบากในส่วนนี้แอดมินก็เห็นใจรัฐบาลนะครับ แม้แต่ทางด้านสปป.ลาวเองก็ ยังไม่จบครับ ยังควบคุมสถานการณ์ไม่ได้ ซึ่ง ข่าวบางช่องก็มาโบยให้ไทยว่าทหารที่เขาไปโจมตี ฐานทัพลาวเนี่ย ได้รับการฝึกสอนมาจากประเทศไทย แต่ล่าสุดก็มีข่าวออกมาครับบอกว่า ทาง ทางกองกำลังไม่ทราบฝ่ายนี่เป็นกองกำลังของว่าแดง เขาไปโจมตีฐานทัพลาวก็เพราะว่า ทหารลาวนี่ไปบิดเงิน ค่ายาเสพติดเขาประมาณประมาณสามร้อยล้านบาทครับพี่น้อง ก็คือ บิดเงินเขาละครับก็คือไม่จ่ายเงินเขานี่แหละ สามร้อยล้าน ทำให้ว่าแดงก็โกรธแค้น ก็มาปิดล้อมฐานทหารของลาวสามฐาน แล้วก็มี ประชาชนรวมอยู่ด้วย การปิดล้อมในลักษณะนี้ก็คือ ปิดล้อมเพื่อเจรจาละครับพี่น้อง พูดง่ายๆว่าต้องการของเงินคืนละครับ ครับนี่แหละครับข่าวสารที่นำมาฝากพี่น้องในวันนี้ก็ให้พี่น้องติดตามกันต่อไปนะครับอย่ากระพริบตาครับเพราะว่า สงคราม ตอนนี้มันก็ กับ เขตบ้านเรา สงครามที่มันเกิดขึ้น ใกล้ๆบ้านเรานี่อย่างลาวพม่าเขมรนี่ครับ มันมีผลต่อประเทศไทยอย่างมาก เราจะได้เห็นว่าประเทศใกล้ๆบ้านเราช่วงนี้เดือดร้อน แล้วคน ประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศนั้นๆก็แห่กันเข้ามาอยู่ในประเทศไทยพี่น้องเลย บางคนก็เข้ามาผิดกฎหมายก็โดนจับก็ส่งกลับคืนส่งกลับคืนก็หนีเข้ามาใหม่อีกแหละครับพี่น้องมันก็อยู่อย่างนี้แหละ ก็คือ เหมือนกับเป็นภาระของประเทศไทยไปในตัวนะครับ นี่แหละครับ มีผู้นำที่ไม่ดีมันก็พาประเทศเป็นอย่างนี้แหละครับพี่น้องเอ้ย แอดมินเองก็หวังอย่างยิ่งว่าประเทศไทยจะไม่เป็นแบบนั้น ปัญหาชายแดนภาคใต้ของเรามันก็เยอะอยู่แล้วครับ ยังต้องมารับภาระเลี้ยงดู ชาวต่างชาติ ประเทศเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้ๆประเทศเรานี้ ปีหนึ่งเราต้องสูญเสียงบประมาณไม่รู้สักเท่าไหร่ครับพี่น้อง ครับ ข่าวสารที่นำมาฝากพี่น้องวันนี้ก็คงจะมีแค่นี้แหละครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ